สวัสดีครับ ธรรมะช่องผมนักเลงธรรมอิสระนะครับ ส่งเสริม ธรรมแท้ ช่องท่านอาจารย์วิทย์ออิสระนะครับ <coughs> โอ้ผมกินลำไยเนี่ย <coughs> เหนียวคอ กินมากก็ไม่ดีนะครับลำไย <coughs> มันเหมือนเสมหะ ก็โรคประจำตัวนั่นแหละครับ ผมเคยเป็นไทรอยด์นะ ผมก็ดูแลตัวเองมานะครับ จนดีขึ้นนะครับ นั่นแหละ ธรรมะรักษาด้วยนะ ธรรมชาตินี่แหละครับ มันรักษาตัวมันเองนั่นแหละธรรมชาติ ที่จริง มันก็มีอยู่กับทุกคนนั่นแหละสิ่งที่ผมพูด ผมแสดงออกมานะครับ มีอยู่กับพวกท่านทุกคนนั่นแหละบนโลกนี้ แต่พวกท่านต้องเห็น แต่เพียงแต่มันไปบอกกันไม่ได้ว่าต้องเห็นอย่างนี้มันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องเข้าใจธรรมะ รู้เรื่องธรรมะ ของท่านอาจารย์วิทย์นั่นแหละ มันไม่ใช่เข้าใจอีกแบบนึง มันไม่ใช่เข้าใจแบบพวกท่านที่เป็นอีกแบบนึง ที่ฟังแล้ว เก็บเกี่ยวเอาอะ ฟังแล้วเรียนรู้เอาศึกษาเอาแบบทางโลกอะมันไม่ใช่แบบนั้น มันไม่ใช่เข้าใจแบบนั้นนะครับ นะมันเก็บเกี่ยวมันได้สัญญานะครับตรงนั้นนะ มันเป็นตัวเป็นตน นะครับ มันได้สัญญาธรรมะเข้าไปนะละเอียดเข้าละเอียดเข้า ธรรมะมันก็ละเอียดไง ทีนี้ ธรรมะละเอียดมันก็ เหมือนว่าตัวเองนี่แบบรู้อ่ะ มันเข้าใจว่าตัวเองรู้แล้วเก่งแล้วจบแล้ว อยากสอนคนมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับมันจะอยากบอกอยากสอนตรงนี้น่ะ ของผมมันไม่ใช่แบบนั้น นะ ของผมมันสิ้นเชื้อไปเลยเบื่อหน่ายคลายกำหนัดไปเลย อยู่ใช้ ชีวิตแบบคนปกติไปเลย คนธรรมดาสามัญคนหนึ่ง ไม่มีเรื่องธรรมะ อะไรที่ต้องไปพิจารณาไปศึกษาไปเรียนรู้ไม่มีเรื่องพวกนั้นนะครับ ที่ผมนำมากล่าวก็คือปรุงแต่งขึ้นมาทั้งนั้นนะ เป็นละครฉากฉากหนึ่ง จบไปแต่ละฉากแต่ละฉากนะครับ เป็นอย่างนั้นมันคือชีวิตตรงนี้ มันต้องพูดต้องจาเฉยๆ ต้องเอามาปรุงแต่ง นะ ผมบอกพวกท่านแบบนี้บางคนน่ะ เข้าใจได้ก็เข้าใจ ถ้าไปคิดหาไปคิดตาม ไปมโนตามเอา เพื่ออยากได้เพื่ออยากเข้าใจมันไม่ใช่ทางสายกลางนะครับตรงนั้นนะ มันเป็นกามราคะ นะครับ มันไปเป็นอะไรมันเป็นกามภพนะ กามภพรูปภพอะไรต่างๆนะมันเป็นภพภูมิเป็นโลกของผี เอาไปมามันก็จะไปตัน ทำความ เฉยๆทำความว่างๆไม่อยากจะยุ่งอะไรกับใคร ตรงนั้นมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ มันจะนึกว่ามันจบจริงๆนะ มันไม่ใช่เข้าใจแบบนั้นนะครับ อันนั้นมันเข้าใจด้วยสัญญามันไม่ใช่เป็นแบบนั้นตรงนี้มันต้องกระโดดขึ้น เป็นปัญญาทั้งหมดนะครับ รู้แจ้งแทงตลอด นะครับ พวกท่านถึงจะเงียบไป เงียบไปคือตัวข้างในนะ ไม่ใช่ไม่พูดไม่จากับชาวโลก ก็พูดเหมือนเดิมนั่นแหละ พูดได้เหมือนเดิม คุยกับญาติพี่น้องได้เหมือนเดิม คุยกับมิตรสหาย ได้เหมือนเดิมมีธุระป่าปางก็คุยกันไปดิ แต่คุยเรื่องแบบ ไม่พอใจกันโต้ตอบกันแบบนี้มัน อย่างว่านั่นแหละนะมันคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็เลยไม่อยากคุย เพราะว่า คนเราเนี่ยมันมาไม่เหมือนกันวิบากกรรมมา สร้างมาแต่ละคนมันไม่ balance กันนะครับ บางคนก็อยู่กับครอบครัวลำบาก นะ ก็เลยตัดสินใจไม่คุยกับใครเลยก็มี ในครอบครัวคุยไปก็คุยไม่รู้เรื่อง นั่นแหละ ก็เลยไม่คุยก็เลยได้แต่เงียบ สอนธรรมะเขาก็จะไปสอนยังไงในเมื่อคุยกันทางโลกปกติยังคุยกันไม่รู้เรื่อง จะไปสอนธรรมะเขายังไงผมถามหน่อยถ้าคุณจบจริงอ่ะ ถ้าคุณเคลียร์ตัวเคลียร์ตนคุณออก ดับอัตตาตัวตนของคนจริงอ่ะ ดับสัตว์นั่นแหละ นะ สัตว์ที่อยู่ในใจแหละ คุณจะรู้เลยแม่งเอ้ยกูคุยกับใครก็ไม่ได้ กูสอนใครก็ไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้เรื่อง มันเป็นแบบนี้ พวกคุณผมพูดแบบนี้พวกคุณก็จะ หลงภาษาที่ผมพูดปรุงแต่งออกไปอีกแหละ แล้วมึงล่ะมึงทำไมออกมาพูดนี่มันเป็นซะแบบนี้นะ ผมก็ต้องชี้แจงกลับบอกว่าผมมีหน้าที่ นะหน้าที่ที่รู้ได้เฉพาะตนนะครับจึงออกมาผมใช้ชีวิตปกติแล้ว เหมือนคนธรรมดาสามัญทั่วไปนี่นะครับ นะผมใช้มา2 ปี ตรงนี้ที่เป็นปกติ ผมก็คลุกอยู่แบบชาวโลกได้เหมือนเดิมไง แต่มันไม่มีผม นะครับ มันไม่มีไอ้ตัวผม ตัวกู อะไรทั้งสิ้น นะ แต่เป็นสิ่งปรุงแต่ง นะผมบอกว่าผมนี่คือมีอยู่ ชีวิตไงครับ พวกท่านฟังให้ตายก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับตรงนี้นะ ผมพูดแบบนี้ ผมก็เลย ขี้เกียจพูดอะไรมากนะ เพราะธรรมะตรงนี้มันสำหรับผู้ปรารถนามาจบเท่านั้นนะครับ พวกคุณที่ ฟังยังไงก็ไม่รู้เรื่องยังต้องการไปเกิดอยู่นะครับ หรือมาเก็บเกี่ยวขโมยเอานั่นก็ยังต้องการไปเกิดพวกนั้นน่ะ ไปวนเวียนใหม่หมดเลยครับนะ คนบนโลกใบนี้นะ เป็นซะอย่างนั้นตรงนี้มันช่วยได้แค่ ใบไม้ในป่าใหญ่แค่หนึ่งกำมือแค่นั้นแหละ ที่ท่านอาจารย์วิทย์บอกกันนะมันช่วยได้แค่นั้นแหละครับ มันจะสามารถคัดสรรเพชรเม็ดงามออกมาได้แค่นั้นแหละนอกนั้นก็เป็น ก้อนกรวดก้อนดินเม็ดทรายอยู่ในมหาสมุทรใหญ่ นะ คละกันรวมกัน แบบนั้นแหละ อุปมาเหมือนสังสารวัฏนั่นแหละครับนะ เม็ดดินเม็ดทรายคือมันเยอะมันวนเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จะจบจากสิ้นนะครับ ทุกท่านทั้งหลาย นะ ในเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ แสนจะโชคดี ก็ไม่เปิดรับเอาในความเป็นมนุษย์ของตัวเอง ก็ผลักไสไล่ส่งความเป็นมนุษย์ไม่อยากกลับมาเกิด พวกท่านก็หลงทางเข้าไปเกิดในนิพพาน ซะงั้น ตรงนี้นี่มันต้องดับออกจากสังสารวัฏมันไม่มีนิพพานให้ไปเข้าหรอกครับนะ เข้าอยู่ในหน้าผากอยู่ใน หน้าอกในท้องอะไรของพวกท่านหรือคอยเล็งคอยเพ่ง ไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนไม่มีตั้งแต่แรก นั่นพวกคุณไปประมวลผลเอามา ไปจำเอามาพวกท่านก็เลย ไปคิดเอาสภาวะตรงนั้นว่ามันไม่มีว่ามันไม่มีมันไม่มีอะไรมันไม่ใช่แบบนั้น มันคนละไม่มีตรงนี้นะ ตรงนี้มันเป็นเรื่องของการ เห็นตามนั้นแหละเห็นตามสิ่งที่พูดนี่เนี่ย นะครับ มันถึงจะมีอะไรบางอย่าง ดับได้ดรอปลงได้นะครับถึงจะวางตัววางตนมันเอง นะครับ ก็คือสัตว์นั่นแหละ ผมชอบใช้คำว่าสัตว์นะ สัตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย อัตตานั่นแหละ อัตตาตัวตนของพวกท่านนั่นแหละนะ มันอยู่ในสัญญา นะครับ นั่นแหละ ถ้าพวกท่านยิ่งกระทำนะ ยิ่งคอยเฝ้าสังเกตคอยดูอยู่แบบนี้นะพวกท่านก็จะนะ กรรมมันเนิ่นช้า มันติดกรรมอ่ะนะ มันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ เป็นสังโยชน์อีกยาวไกลนะครับ นะ เพราะพวกท่านอ่ะ มันเกิดวิชานะครับ นะความโง่เขลาเบาปัญญา นะครับ มันยังไม่สว่างนะครับ สว่างต้องสว่างให้ถึงที่สุดนะครับ นี่ท่านอาจารย์วิทย์ออิสระ ฉับพลันนะครับมีอยู่ท่านเดียวด้วยที่อื่นไม่มีหรอกครับ ผมจะบอกให้ นะ ไม่กล้าโทรหาท่านอาจารย์วิทย์หรอกครับโทรมาหาผมก่อน ได้นะ ได้จะชี้บอกแนวทางให้นะครับผมไม่ได้ขี้เหนียวหรอกนะ เพียงแต่ผมไม่ค่อยว่างแค่นั้นแหละ แต่โทรได้ครับไม่ว่าอะไรนะ เดี๋ยวหาว่าใจร้าย ก็ใจดีอยู่ เพราะต้นทุนเดิมของชีวิตก็เป็นคนใจดีแบบนี้มาทั้งชีวิตอยู่แล้วนะครับ ยิ่งตาสว่างแบบนี้ก็นะก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ใจดีอยู่แล้วแหละ โอเคครับ สวัสดีครับผม